สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ10 บาทมีเรืออยู่ในแม่น้ำนะครับ ปี 2549 ผ่านใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ เหรียญก็เป็นสภาพผ่านใช้มี26เหรียญ ตีไปเลยว่า25เหรียญนะครับ 1,000 บาทเนาะ ถ้า25เหรียญเนี่ย25เหรียญคูณ4ก็ตกเหรียญ40นะครับ รวมส่งแฟลช ขอบคุณครับมาเรามาดูกัน กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินครับ แคปภาพไปเลยครับ จะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพไปเลยครับ จะได้เอาไปขยายดูเองได้ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยจ้า กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยครับ นี่ผมขยายให้ดูนะ เมื่อเพื่อนๆแคปภาพเสร็จ เพื่อนๆจะเอาไปส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ด้านนี้ก็จะเป็นปกติเหมือนด้านอื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปกติขยายดูได้ครับ เหรียญทุกเหรียญด้านนี้จะปกติ เนาะ นี่ถ้ามีเรือก็จะอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ เอาใจคนดู YouTube ช่องผม ขยายให้ยิ่งชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดู YouTube ช่องนี้ ใต้คลิปจะมีช่องกดเข้าไปที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลกย้อนหลัง 200 กว่าคลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดช่อง YouTube นะครับ กดเข้าไปที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลัก มีวิดีโอ มี playlist กดไปที่วิดีโอเลย แล้วก็ลูดดูคลิปต่างๆ 200-300 คลิป 400 คลิปได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งเรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ช่องนี้ เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ บายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับไปเจอกันใหม่นะครับ สำหรับใครที่กดติดตามและกดกระดิ่งเตรียมตัวดูคลิปเหรียญเก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมและก็ราคาแพงกว่าเดิมได้เลยนะครับ สวัสดีครับไปแล้วครับ